โมนาลิซา คือภาพวาดสีน้ำมัน สูง 77 เซนติเมตร กว้าง 53 เซนติเมตร วาดโดย เลโอนาร์โด ดาวินชี เป็นภาพที่ทั่วโลกรู้จักกันดีภาพหนึ่งในฐานะสุภาพสตรีที่มีรอยยิ้มเป็นปริศนา ที่ไม่รู้ว่าเธอจะยิ้ม หัวเราะ หรือร้องไห้กันแน่ เลโอนาร์โดวาดภาพแบบครึ่งตัว วางใบหน้าหันมามองผู้วาดขณะที่เอี้ยวลำตัวเล็กน้อย มือและแขนข้างซ้ายวางบนพนักเก้าอี้ และทับไว้ด้วยมือขวา ด้านหลังเป็นทิวทัศน์แถบเมืองมิลานในประเทศอิตาลี ท่าทางมิติเช่นนี้เป็นกรรมวิธีที่แปลกใหม่ และเป็นเทคนิคพิเศษของดาวินชีโดยเฉพาะ เรียกว่า สฟูมาโต แสดงถึงความก้าวหน้าทางความคิด เทคนิคเรื่องมิติใกล้ไกล สร้างความกลมกลืนระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ และแม้ว่าจะสงบนิ่ง แต่ก็สามารถเร่งเร้าจินตนาการแก่ผู้พบเห็น สามารถสะกดความรู้สึกของผู้ชมให้แน่นิ่งไปได้ชั่วขณะ ผู้ที่นั่งอยู่ในรูปนั้นคือ ลิซ่า เกอราตินี ภรรยาของนักธุรกิจผู้มั่งคั่งชาวเมืองฟลอเรนซ์ นามว่า ฟรานเชสโก เดล กิโอคอนดา ผลงานศิลปะที่เต็มไปด้วยความลึกลับ และผู้คนสืบเสาะค้นหาเพื่อเปิดเผยสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใต้ภาพโมนาลิซา ผลงานสุดรักของเลโอนาร์โด ดาวินชีนั้น ซึ่งได้มีนักประวัติศาสตร์ศิลป์ชื่อดังนามว่า ซิลวาโน วินเชติ ได้ประกาศการค้นพบรหัสลับหรือสัญลักษณ์ซ่อนเร้นในภาพที่ถูกปิดบังมานานครึ่งสหัสวรรษว่า ดวงตาของโมนาลิซานั้นมีตัวอักษรปริศนาเลือนลางซ่อนอยู่ภายใต้ดวงตาทั้งสองข้าง ซึ่งในดวงตาขวานั้น พบว่ามีอักษร LV อยู่ ส่วนดวงตาข้างซ้ายนั้นพบตัวอักษร S ซึ่งจากการถอดรหัสพบว่าตัวอักษร LV อาจจะมาจาก ลีโอนาร์โด ดาวินชี ซึ่งอาจจะเป็นการสลักชื่อย่อตัวเองไว้ในผลงาน ส่วนตัว S นั้น ลีโอนาร์โดต้องการจะสื่อว่านางคือสาวสูงศักดิ์จากตระกูลสฟอร์ซา ซึ่งเป็นตระกูลระดับสูงของมิลานในประเทศอิตาลี และยังมีอีกปริศนาหนึ่งที่เพิ่งถูกค้นพบเมื่อไม่นานมานี้คือ มีศิลปินชาวอเมริกันคนหนึ่งนามว่า รอน พิชชาริลโล ค้นพบสัตว์จำนวนมากซ่อนอยู่ในรูปภาพปริศนาโมนาลิซา จากการตะแคงภาพวาดโมนาลิซาจะเห็นว่ามีสัตว์ อาทิเช่น หัวสิงโต หัวลิง หัวกระบือ งู และจระเข้ ซึ่งเชื่อว่าสัตว์ที่ซ่อนอยู่ภายในภาพทุกตัวนั้นล้วนมีความหมายอย่างแน่นอน แต่นั่นคือบทพิสูจน์ที่คนทั้งโลกยังคงต้องไขปริศนาที่บุคคลผู้นี้สร้างไว้ได้อย่างมหัศจรรย์ วิทรูเวียนแมน เป็นผลงานชิ้นเอกของศิลปินลีโอนาร์โด ดาวินชี และได้รับการยกย่องว่าเป็นภาพร่างที่ถูกต้องตามหลักสรีรศาสตร์มากที่สุด จะเห็นว่าด้านบนและล่างของภาพมนุษย์ในวงกลมและสี่เหลี่ยมยังเต็มไปด้วยตัวอักษรหลายบรรทัด ซึ่งลีโอนาร์โดได้บันทึกไว้ด้วยตัวอักษรแบบกลับด้าน ถอดความได้ว่า ภาพนี้วาดขึ้นเพื่อเป็นการศึกษาสรีระของร่างกายมนุษย์เพศชาย ตามที่ถูกบันทึกไว้โดยวิทรูเวียส ก่อนหน้าเลโอนาร์โด มีหลายคนได้ทดลองวาดภาพวิทรูเวียนแมน โดยพยายามยัดคนลงไปในจัตุรัสที่อยู่ในรัศมีของวงกลม มีจุดศูนย์กลางเดียวกัน ได้ผลลัพธ์เป็นคนมีสัดส่วนแปลกประหลาดไป ไม่เหมือนของเลโอนาร์โด ซึ่งเลโอนาร์โดนั้นศึกษาสัดส่วนของมนุษย์ โครงสร้างมนุษย์ และระบบการทำงานของอวัยวะต่างๆ มาโดยตลอด และเขาเป็นคนเดียวที่ลุกขึ้นศึกษาข้อเท็จจริงอย่างเป็นระบบ โดยใช้เวลาหลายเดือนในการวัดสัดส่วนของคนจริงๆ สองคนอย่างละเอียด ตั้งแต่ข้อนิ้วถึงปลายหู ทั้งท่ายืนและท่านั่ง จนสามารถสรุปรวมสัดส่วนร่างกายมนุษย์ได้สำเร็จ แต่ถ้าจะเข้าใจกายวิภาคมนุษย์ พร้อมระบบการทำงานของอวัยวะต่างๆ ได้ดี จำเป็นต้องรู้จักสภาพภายในมนุษย์ แม้ว่าในวงการแพทย์จะตระหนักถึงความจำเป็นในองค์ความรู้นี้ก็ตาม แต่ถ้าใครผ่าศพเพื่อศึกษาอวัยวะภายในมนุษย์ละก็จะถูกกล่าวหาว่าเป็นคนนอกศาสนา ทำงานซาตานได้ แต่โชคดีที่สฟอร์ซาซึ่งเป็นฮิวแมนนิสต์มีอิทธิพลและกล้าสนับสนุน อนุญาตให้เลโอนาร์โดเอาศพเข้ามาผ่าในสตูดิโอได้ เลโอนาร์โดจึงต้องหมกตัวอยู่ในสตูดิโอ ทั้งผ่าทั้งวาดรูป บันทึกมาราธอนต่อเนื่องกันข้ามวันข้ามคืน เอาข้อสังเกตมาวิเคราะห์ มาเขียนว่าเข้าใจเรื่องกายวิภาคมนุษย์อย่างไร ศพที่เลโอนาร์โดผ่านั้นรวมทั้งหมดผ่ามาแล้วกว่า 30 ศพ มีทั้งศพตายทั้งกลม ศพขาดอาหาร เลโอนาร์โดศึกษาแทบจะทุกระบบรวมถึงระบบเลือดและระบบประสาท ซึ่งเลโอนาร์โดจะค่อยๆ แซะเนื้อเยื่อต่างๆ เพื่อให้เห็นการโยงใยของทั้งระบบทีละระบบ และยังผ่าสมองอีกด้วย จากนั้นก็เอาโครงสร้างของมนุษย์ไปเปรียบเทียบกับกายวิภาคของสัตว์ต่างๆ แต่อย่างไรก็ตาม ภาพของคนยืนกางแขนขาเป็นกรอบจัตุรัสและวงกลมใต้รูปของเลโอนาร์โด ก็ทำให้ทฤษฎีของวิทรูเวียสกลายเป็นอมตะ เมื่อถามบางคนว่านึกถึงเลโอนาร์โดนึกถึงอะไร แทนที่เขาจะตอบว่าโมนาลิซา แต่กลับไม่ใช่ แต่กลายเป็น The Vitruvian Man ภาพวาดชิ้นเอกอันบันลือโลก The Last Supper หรือภาพอาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซู ศิลปินที่วาดภาพนี้คือ เลโอนาร์โด ดาวินชี ที่ได้วาดขึ้นในปี 1495 ดาวินชีใช้เวลาในการวาดภาพนี้นานกว่า 3 ปี โดยเขาได้ใช้เทคนิคสีน้ำมันแทนเทคนิคสีน้ำ วาดบนผนังปูนเปียก แต่ก็ทำให้ภาพเกิดความเสียหายกว่า 50% หลังจากที่เลโอนาร์โดวาดเสร็จได้ไม่นาน เหตุผลที่เขาได้เปลี่ยนไปใช้เทคนิคสีน้ำมัน ก็เพื่อต้องการจะหาเทคนิคใหม่ๆในการวาดภาพ ความสำคัญของภาพนี้อยู่ที่ปริศนาที่ซ่อนอยู่ในภาพ และการแสดงอารมณ์ออกมาได้อย่างเป็นเลิศ ให้แสงและเงาเหมือนจริง แสงสว่างภายนอกหน้าต่างตรงพระเศียรทำให้พระเยซูดูมีรัศมี ช่วยดึงดูดสายตาให้สนใจพระเยซูเป็นสำคัญ และคำทำนายในคัมภีร์ไบเบิล ตอนที่พระเยซูกำลังฉันพระกยาหารร่วมกับสาวกทั้ง 12 คนของพระองค์ และพระองค์ได้ทำนายว่ามีหนึ่งในสาวก 12 คนนี้ จะมีคนหนึ่งในพวกท่านทรยศต่อเรา ทำให้กิริยาท่าทางของสาวกทั้งหมดหลังรับรู้คำทำนาย บ้างก็ดูตกใจ บ้างก็ดูละคนตระหนก และบ้างก็สงสัย คนที่พระเยซูทำนายว่าเป็นผู้ทรยศ คือจูดาสนั่นเอง ซึ่งเลโอนาร์โดพยายามสื่อให้บุคคลนี้ตกอยู่ในเงามืดของภาพ ยากต่อการสังเกต และมีนัยแอบแฝงว่าไม่ควรอยู่ในภาพนี้ แต่ตัวละครที่น่าสนใจกว่าคือ คนที่นั่งติดพระเยซูทางด้านขวามือ ในขณะที่พระเยซูใส่เสื้อสีแดง ผ้าคลุมสีน้ำเงิน เธอผู้นี้ใส่เสื้อสีน้ำเงิน ผ้าคลุมสีแดง ใบหน้าอ่อนหวานและเห็นได้ชัดว่าผู้หญิงคนเดียวในภาพ เลโอนาร์โดตั้งใจจัดองค์ประกอบภาพโดยให้พระเยซูกางแขนออกเป็นโครงสร้างรูปตัวเอ็มขนาดใหญ่และเด่นชัด อีกทั้งยังมีตัวอักษรวีทางด้านขวาของพระเยซู ซึ่งหมายถึงสัญลักษณ์ของผู้หญิงในสมัยโบราณนั่นเอง ดังนั้นเจ้าของปริศนาอักษร M และ V นั่นคือ แมรี่ แมกดาเลน คนรักของพระเยซูนั่นเอง อย่างไรก็ตาม ภาพนี้ถือเป็นภาพพระกยาหารมื้อสุดท้าย ก่อนที่พระเยซูจะถูกนำตัวไปตรึงกับไม้กางเขน ปัจจุบัน ภาพนี้ประดับอยู่บนผนังของวิหารซานตามาเรียเดลเลกราซีในเมืองมิลาน ประเทศอิตาลี โดยได้ถูกปรับปรุงดูแลมาแล้วหลายครั้งต่อครั้ง ทำให้ภาพ The Last Supper ในปัจจุบันแตกต่างกับภาพในอดีตไปบ้างเล็กน้อย